ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเราพาไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลังเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ยิงปะทะกับสมาชิกกระบวนการโจรใต้เสียชีวิตไป3รายในพื้นที่บ้านโคกเค็ดหมู่ 6 ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับโดยโจรใต้ที่ถูกวิสามัญไป3รายประกอบด้วยนายศรัทธาอาแว นายสุรินทร์กาเสงและนายจีรศักดิ์เพ็งเลาะซึ่งทั้ง3คนมีหมายจับติดตัวเพียบเลยครับเหตุการณ์นี้เริ่มต้นและจบลงยังไงเราฟังเสียงพลตรีวรเดช เดชรักษาซึ่งมีตำแหน่งเป็นผบ.พลร.5 ผบ.กองกำลังเทพสตรีและผบ.หน่วยเฉพาะกิจสงขลาพูดให้ฟังกันชัดๆไปเลยครับ
มันเป็นยังไงถึงได้เข้าปิดล้อมและกำลังหน่วยไหนบ้างเนี้ยค่ะ
ก็ สวัสดีครับสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสำหรับกรณีนี้นะครับ ก็จาก การพัฒนาข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทางหน่วยเฉพาะกิจสงขลาก็ได้มีการ ประสานข้อมูลทางด้านการข่าวกับ หน่วยรพร่วมของจังหวัดปัตตานีก็หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 43 และก็ตำรวจของตำรวจภูธรนะครับ ก็ได้มีการพัฒนาข้อมูลข่าวสารแล้วก็ ติดตามเป้าหมายนี้มา ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะที่ได้แจ้งเบาะแสในการเข้ามาในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ เป้าหมาย ก็มีความชัดเจนขึ้นว่าอยู่บริเวณไหนต่างๆ ก็จากข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนก็ทางหน่วยเฉพาะกิจ ร่วมกับนพร่วมของปัตตานีก็หน่วยเฉพาะกิจสงขลาและกองกำลังทหารพรานก็ได้ขออนุมัติ ท่านแม่ทัพภาค 4 ผรบ 4ในการเข้าบังคับใช้กฎหมาย ก็ได้เริ่มปฏิบัติเมื่อตอนเช้าตรู่นะครับก็ได้เข้ามา ก็จากสืบทราบ และก็ยืนยันเป้าหมายโดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับว่ามีกลุ่ม ผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาประมาณ 3-4 คน นะครับทางเราก็ได้เข้ามา ก็เกิดการปะทะกัน ก็กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ได้เปิดฉากยิงให้กับกำลังที่เข้ามาตามข้อมูลข่าวสารที่พี่น้องประชาชนได้แจ้ง ก็มีการปะทะกันก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต3 คนนะครับ แล้วก็คาดว่าก็ยังมีอีก1 คนนะครับ ที่หลบซ่อนอยู่ก็ทางเราก็พยายาม เกลี้ยกล่อมนะครับว่าให้เขาออกมาก็ได้ มีผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ตลอดจนผู้นำศาสนาต่างๆ โดยเฉพาะญาติของผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งก็มีพื้นที่อยู่แล้วก็ ให้เขาออกมา ก็ปัจจุบันก็ยังไม่ออกมา เราก็รอจนถึงที่สุดนะครับว่าก็ไม่อยากเห็นการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วเมื่อตอนเช้าที่เข้ามาก็ เข้ามาพิสูจน์ทราบตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้แจ้งเบาะแสเราในครั้งนี้นะครับ
ท่านคะพื้นที่เป้าหมายที่มีการปะทะกันคือจุดตรงไหนคะ
ก็จุดอยู่ใกล้ๆกับปนอาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ซึ่งก็เป็นบ้านของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เข้ามาหลบซ่อนอยู่ก็กลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ ในพื้นที่ใกล้เคียงตัวนี้ก็เมื่อปีที่แล้วก็ลูกน้อง เจ้าที่ทหารก็ถูกระเบิดไปครั้งแล้ว นะครับ ก็ซึ่งเราก็ได้เพ่งเล็งอยู่แล้วว่าพื้นที่เนี้ย น่าจะมี พื้นที่ที่เป็นได้รับการสนับสนุนของเขาอาจจะจากเครือญาติหรือจากพี่น้องประชาชนบางกลุ่มนะครับเราก็เพ่งเล็งมาที่นี่ ก็ ข้อมูลด้านการข่าวก็อย่างที่บอกว่าก็พี่น้องประชาชนบางคนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการเข้ามาเคลื่อนไหว แล้วก็แถมก็พี่น้องประชาชนก็เกิดความกลัวด้วยเขาก็เลยแจ้งเบาะแสไปส่วนหนึ่งเราก็เมื่อได้รับเบาะแสก็มีการพัฒนาข้อมูลข่าวสาร ร่วมกัน กับนพร่วมของปัตตานี แล้วก็ของกองทหารพรานและของตำรวจนะโดยเฉพาะของตำรวจสืบตำรวจนะครับแล้วก็ของจกสงขลาส่วนหนึ่งนะเราก็ร่วมพัฒนาข้อมูลข่าวสาร จนได้ที่หมายหรือว่าได้คิดว่าสโคปแคบๆว่าเขาพักอยู่แถวนี้ก็เลยได้จัดกำลังเข้ามาครับ
กลุ่มนี้เขาเตรียมที่จะมาก่อเหตุหรือยังไงไหมครับ
คือ เท่าที่ดูอาวุธตอนนี้ก็มีปืนติดกล้องเล็งซึ่งมีขีด มีความสามารถค่อนข้างสูงแล้วก็มีอาวุธ ที่ ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายต่อฝ่ายเราโดยเฉพาะปืนติดกล้องเล็งครับและผมคิดว่าการเตรียมการก่อเหตุก็น่าจะส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะ กรณีถูกกดดันปัจจุบันนี้เราได้เปิดแผนเราได้เปิดปฏิบัติการนะครับชปพิทักษ์ต่างๆวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่เขาก็เลยในพื้นที่ที่เขาเคยอยู่อาจจะมีความยากลำบากในการหลบซ่อนก็เลยเข้ามาในพื้นที่นี้ซึ่งมีญาติพี่น้องเขาอาจจะให้การสนับสนุนบ้างส่วนหนึ่งครับ
หลังจากนี้ถ้าอีกคนนึงยังไม่ยอมมอบตัวเรา
ก็เราก็พยายามให้ถึงที่สุดว่าให้เขามอบเลยครับก็ไม่อยากเห็นการสูญเสียเกิดขึ้นเพราะว่าที่ตอนเช้าที่เกิดการสูญเสียก็เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงพอเห็นเจ้าที่ก็
ต้องทำไง
ตกใจก็มีการยิงใส่เจ้าที่จำนวนพอสมควรก็ได้รับการ ยิงสวนไปเราก็ตอบโต้เพื่อป้องกันตัว ปรากฏว่าก็ทำให้ผู้สูญเสียก็ล่าถอยไปด้วยมีการยิงใส่ด้วยก็ ทางฝ่ายเราก็ได้บังคับใช้กฎหมายก็ไล่ติดตามบังคับใช้กฎหมาย และอีกคนที่หลบหนีก็อย่างที่บอกว่า ก็ขอให้เขาได้ออกมาเพราะว่าการมา ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมยังมีโอกาสเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วครับก็คิดว่าไม่อยากเห็นการสูญเสียเกิดขึ้นอีกนะครับก็จริงๆเมื่อตอนเช้าก็ กำลังก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ยิงใส่มาจำนวนมากนะครับแล้วก็พอเห็นก็มีอาวุธหนักก็มีอาวุธที่ ยิงใส่เราก็ทางฝ่ายเราก็ ทางของรพร่วมในทางตำรวจหรือชุดปฏิบัติการทั้งหมดก็ได้มีการตอบโต้ไปก็จนทำให้เกิดเสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
ก่อนหน้านี้เรามีการประเมินการตามขั้นตอนหรือว่าเปิดฉากผู้ก่อเหตุเขาอยู่